เดี๋ยวไปต่อบ้านกูเว้ยนี่ไงลูกไอ้ตุ่นน่ะ
เฮ้ยมึงอย่าเข้ามาด้วยไอ้ตุ่นมึงอย่าเข้ามา
พวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย
หลอกเพื่อนซ้ำแล้วซ้ำเล่านะมึงเนี่ยเฮี้ยนนะ
ข่าวออกทุกช่องเลยเนี่ยว่ามึงตุยแล้วเนี่ย
ตุยเหรอ
คิดได้ก็สายไปแล้ว
เฮ้ย ตัวดีว่ะตัวดีว่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ตามันลายไปหน่อยวะ
โอ้ย เฮ้ย เป็นมันดิ
เอ๊ะไม่เงียบว่ะเอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย เลือดปะเนี่ย
เฮ้ย ขวดน้ำแดงแตกไอ้เวน
เอ้า
ตุนนะ
ไอ้ตุนอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้ตุน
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 ไอ้ตุนเฮ้ยอยู่ใต้ท้องรถปะวะ
ดูดิ
ไอ้ตุน
ตุน
ตุนเอ้ยอยู่ฝั่งนู้นดูดิ กระเด็นไปไหนวะ
คืนนี้เรานัดกันมาดื่มแบบสนุกสนุก แต่ใครจะคิด ว่ามันจะกลายเป็นวันที่เราไม่มีวันลืม
เฮ้ยพวกมึงเดี๋ยวหมดแก้วแน่ กูขับพาไปต่อร้านคาราโอเกะดีกว่าวะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอวะนี่มึงดื่มไปตั้งกี่ขวดแล้วเนี่ยมึงจะขับรถไหวเหรอ
สบาย กูเนี่ย มันระดับคอทอง แถมยังเบอร์หนึ่ง
เฮ้ย มาเว้ยช่วยกินให้หมดกูอะคิดถึงน้องใบเฟิร์นเอลสลัดปันแล้วเว้ย
ว้าวว้าวว้าว
อ่ะ ชน
รายงานข่าวล่าสุดรถเก๋งชนรั้วข้างทางเสียชีวิตดับคาที่พบชื่อผู้เสียชีวิตคือ นายอัสดางลำปางหนาวมาก
นี่มันชื่อไอ้ตุ่นไม่ใช่เหรอวะ
บ้าน่ะ เมื่อกี้มันยังนั่งอยู่ตรงนี้อยู่เลย
แล้วมันไปไหนแล้ววะ
มันเข้าไปนอนแล้วมั้งคออ่อนแบบนั้นน่ะ
เฮ้ยพวกมึงแต่ไม่ใช่นะเว้ยมึงดูนี่ดิ
เฮ้ย ไอ้ตุน
เออ
เข้าไปตอนไหนวะ
มีอะไร เรียกกูทำไม พวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยมึงอย่าเข้ามาด้วยไอ้ตุนมึงอย่าเข้ามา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 
อะไรของพวกมึงวะ มึงรังเกียจกูเหรอ
พวกกูไม่ได้รังเกียจพวกกูกลัว พวกกูกลัว
กลัวอะไรของพวกมึงวะ ยุงตัวใหญ่ชิบหาย
ตูน มึงไปที่ชอบที่ชอบเหอะเพื่อน ข่าวออกทุกช่องเลยเนี่ยว่ามึงตุยแล้วเนี่ย
ข่าวอะไรของมึง กูก็ยืนอยู่ตรงนี้ไง